สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้ามารับชมการถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตบอล กรมพละศึกษาเดนิวครับครั้งที่หนึ่งนะครับฟุตบอลรุ่นอายุไม่เกินสิบหกปีประเภทกนะครับมารับชมคู่นะครับปทุมคงคานะครับพบกับอัสสัมชัญศรีราชานะครับในกลุ่ม A นะครับ สถานการณ์ของกลุ่มนี้นะครับ ปทุมคาต้องชนะไว้ก่อนนะครับเพื่อการันตีการเข้ารอบนะครับ ส่วนด้านอัสสัมชัญศรีราชาก็เช่นกันแหละครับ ทางกีฬาสุพรรณเนี่ยการันตีการเข้ารอบไปแล้วนะครับปทุมคาอยู่อันดับสองนะครับมีสามคะแนนแข่งสองนัดนะครับส่วนอัสสัมชัญศรีราชาเนี่ยอยู่อันดับสุดท้ายเลยนะครับถ้าชนะก็ยังมีโอกาสเข้ารอบนะครับในแมตช์นี้ อ่าครับสี่สิบนาทีในครึ่งเวลาแรกหลังจะเริ่มนะครับใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะครับก็นะครับทางเดลินิวส์แล้วก็กรมพละเนี่ย จัดการถ่ายทอดสดให้รับชมทุกแมตช์เลยเอาตรงนี้ไปรอบอลแล้วเก็บลงขวากดลูกนี้เซฟโอ้โหหนึ่งศูนย์ไม่มาครับอยู่ที่ตัวเองแล้วครับทำปทุมคาในวันนี้ครับ แล้วก็เช่นเดียวกับอัสสัมชัญศรีราชานะครับถ้าชนะแมตช์นี้ได้ก็มีทุกลูกแล้วตักข้ามลายมาไม่ได้ล้ำคราวนี้หลุดอีกแล้วหลุดครั้งที่สองลากแล้วปั่นตรงนี้หนึ่งศูนย์อัสสัมชัญศรีราชาครับออกนำครับจากธนกิจธนสุวรรณพิบูลครับดูกันหน่อยครับจังหวะลากมาแล้วดีดยกตรงนี้โอ้โหไอเดียการจ่ายครับทางด้านนนยวัฒน์สหายาครับแล้วทำให้เพื่อนหลุดแล้วเกี่ยวไปแล้วเนี่ยครับเงยหน้ามองแล้ว ซอยเท้าปั่นขวางเนี่ยบอลโอ้เสียบสามเหลี่ยมเลยครับโอ้โหเนียนกิ๊บๆครับ ออกซ้ายมาครับ บอลของปทุมคาให้ย้อนกลับหลังมาเอาแล้วจับว่าพลาดตรงนี้แต่นี้กรสนะช่วยชนะตรงนี้โอ้โห แก้มาได้ก่อนครับอัสสัมชัญศรีราชากรสนะช่วยชนะครับดีเข้ากลางมาแล้วดีต่อเร็วข้างหน้ามาอีกแล้วครับบอลไวแบบนี้เก็บได้บอลตรงนี้รณชัดละมันยาสองศูนย์ครับโอ้โห อัสสัมชัญศรีราชาเนี่ยทำกันไวเล่นกันไวก็ดูไม่กี่จังหวะแล้วคนจ่ายตรงนี้ เป็นทางด้านวชิ วชิรวิทย์ศิรินะครับที่จ่ายมาแล้วดูครับ ทางด้านรณชัดละหมันยาครับโอ้โหคมกริบจริงๆครับดูอีกครั้งแล้วนี่ครับ ยกลอยๆมาบอลตกแล้วปล่อยแล้วนี่ครับเก็บลง รณชัดละหมันยาครับเนี่ยยิงโอ้โหคมจริงๆครับ สองศูนย์ครับของอัสสัมชัญศรีราชาครับ ค่อยๆพามานะครับ หยัดมาครับทางด้านธีรพงศ์ภูคองพลอยยกมาเอาสวยครับสอดมาแล้วตรงนี้เรียบร้อยครับอาครับผูทำมาสวยครับอู้ยกมาเข้าช่องตรงนี้แล้วตีไข่แตกได้ครับหนึ่งสองก็ไล่มาครับปทุมคาครับ ดูครับจังหวะของดูครับ ธีรพงศ์ภูคองพลอยครับงัดตรงนี้หูข้ามลายมาสวยแล้วสอดมาอู้แล้วคนที่ไปวิ่งประคองเนี่ยไปทางด้านรณชัยละหมันยาครับไปไม่สุดเลยครับ ดูนี่ครับอีกครั้งหนึ่งครับภาพด้านใกล้ครับดูว่ายกมาแล้วบอลตกตรงนี้โอ้โหยกข้ามหัวผู้รักษาประตูครับได้แต่มองเลยครับทางด้านธนกิจจงช่วยวงครับ หนึ่งสองก็ไล่มาครับปทุมคาครับ เรียกฟาวได้นะครับอาราผู้สิน เป่าหมดเวลาในครึ่งแรกครับทางทีมงานเดนิวเนี่ยกำลัง กำลังทำเรื่องอยู่นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวได้ดูใน YouTube ด้วยกันอ่าดูนี้ครับ ครึ่งหลังครับเริ่มแล้วครับเป็นธิติกรมังจันทร์ครับ ผู้สินไม่ได้ให้ครับ บอล เตะมุมของปทุมคาครับเปิด แล้วโหม่งตรงนี้แต่ดาปราพตุดเอายัง ไม่ออกแล้วปาดมาซ้ายเศรษฐวุฒิเอาสองคงยิงตรงนี้บอลฉลับแล้วเรียบร้อยครับโอ้โหกระดอนพื้นเข้าไปครับทางด้านปทุมคาครับ ตีเสมอได้ครับโอ้โหจากเศรษฐวุฒิออกสองคงครับโอ้ตวัดตรงนี้ โอ้ สองสองครับตีเสมอจนได้ครับ ดูครับจังหวะบอลตกแล้วไม่ออกนะครับ เดินช้าไปแล้วดูตวัดมาสกัดมาพลาดครับ แล้วเนี่ยมันเด้งมาเข้าทางครับแล้วขวายิงฉลับ แล้วดูครับบอลกระดอนพื้นแล้วสปินเข้าครับโอ้โหหน้าทีมไปเลยครับสกิจช่วยวงครับ ยังอยู่แล้วจิ้มตรงนี้ มีผู้เล่นเจ็บครับ เอาแล้วโดนเหลืองแดงเลยครับโอ้โหเสร็จผู้สองคงครับ ดูกันหน่อยครับ โอ้โหกล้อง รีเพย์มาตรงนี้ไม่ไม่ไม่ทันเหตุการณ์ก่อนหน้าเลยนะครับ โอ้น่าจะเป็นคำพูดอะไรสักอย่างนี่แหละครับ สายก็เปิดมาครับสามสิบตามมันตรงนี้ก่าวเข้าเลยแล้วหลุดออก หลังไปเองนะครับ โอ้โหไม่มีปัญหาแล้วครับแบบนี้ครับรอสัญญาณผู้ตัดสินอย่างเดียวครับ พัฒนาพลครับเตะขึ้นหน้าไปไกลๆเลยครับ แล้วผู้ตัดสินยังไม่เป่านะครับ อ่าครับแล้วเป่าแล้วครับ ปทุมคาครับเข้ารอบแปดทีมต่อไปครับส่วนทางด้านอัสสัมชัญศรีราชาครับตกชั้นไปเล่นถ้วยขอเลยครับ